สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ในเมียนมากันอีกครั้งนะครับเอ่อซึ่งต้องบอกว่ายังคงซับซ้อน และก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลายอย่างเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องการสู้รบที่ยังดุเดือดในหลายพื้นที่ แล้วก็เอ่อความสัมพันธ์ภายในกลุ่มพันธมิตรชาติพันธุ์เองที่ดูเหมือนจะมีปัญหามากขึ้นนะคะ
ครับ วันนี้เราจะพยายามไล่เรียงให้เห็นภาพกัน เริ่มจากภาพการสู้รบที่เข้มข้นก่อน แล้วค่อยไปดูเรื่องความท้าทายในกลุ่มพันธมิตรติดอาวุธกลุ่มสำคัญนะครับ
ได้เลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งนะคะ ทั้งรายงานข่าวการปะทะ การโจมตีทางอากาศ แล้วก็มีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลย
เริ่มกันที่ปฏิบัติการใหญ่ ๆ ก่อนเลยนะครับ ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา วันที่ แปด มีรายงานการโจมตีฐานทัพอากาศตองอูที่พักโฮ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นฐานทัพอากาศหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มที่ชื่อ Brave Warriors for Myanmar กับพันธมิตร เขาก็อ้างความรับผิดชอบ บอกว่าใช้จรวดยิงเข้าไป สิบเอ็ด ลูก
โห สิบเอ็ด ลูกเลยเหรอคะ
ครับ ผลที่ตามมาคือ มีรายงานว่าทหารอากาศเสียชีวิต สิบเอ็ด นาย มีนายทหาร ห้า นาย แล้วก็เอ่อเครื่องบินรบ เครื่องบินลำเลียง อาคารคลังน้ำมันเสียหายด้วย
อืม ถือว่าเป็นการโจมตีที่ส่งผลกระทบเยอะเหมือนกันนะคะ แสดงว่าฝ่ายต่อต้านเขาก็ยังมีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายสำคัญสำคัญได้อยู่
ครับ และไม่ใช่แค่โจมตีระยะไกลที่ชเวโบ ในเขตสกายช่วงใกล้ ๆ กัน สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคมกำลังกำลังผสม ฝ่ายต่อต้านเขาก็ปฏิบัติการภาคพื้นดินเลย
ค่ะ อันนี้คือการเข้ายึดฐานทัพ
ใช่ครับ ยึดฐานใหญ่ได้ถึง สี่ แห่งเลย มีการจับเป็นรองผู้พันด้วย พันตรีชาญลวินหม่อง แล้วก็ยึดอาวุธได้เยอะมาก
แต่ก็คงเจอการตอบโต้หนักเหมือนกันโดยเฉพาะทางอากาศ
ถูกต้องครับ โดนโจมตีทางอากาศตอบโต้กลับมันหลักเลย ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นที่น่ากังวลมากเรื่องผลกระทบต่อพลเรือนจากการโจมตีทางอากาศนี่แหละครับ
ค่ะ มันกลายเป็นรูปแบบที่น่าเศร้าจริง ๆ นะคะ พอฝ่ายต่อต้านรุกคืบได้ กองทัพก็มักจะใช้กำลังทางอากาศตอบโต้ ซึ่งหลายครั้งพลเรือนก็คือผู้ที่ได้รับเคราะห์ไปเต็มๆ
อย่างล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมมีเหตุทิ้งระเบิดลงกลางวัดที่หมู่บ้านลินตาลูในสกาย ซึ่งตรงนั้นเป็นที่พักพิงของผู้พลัดถิ่นอยู่ด้วย
โห ที่วัดเลยเหรอคะ แล้วความเสียหายเป็นยังไงบ้าง
มีรายงานผู้เสียชีวิตทันทีเกือบ สามสิบ คนครับ บาดเจ็บอีกจำนวนมาก น่าสลดใจมากครับ
ไม่ใช่แค่ที่สกายนะคะ ที่เมืองจอกแมรัฐฉานเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของ TNLA ก็โดนทิ้งระเบิดซ้ำๆเหมือนกัน ช่วงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วก็ก่อนหน้านั้นด้วยทำให้ผู้พลัดถิ่นเสียชีวิตบาดเจ็บเหมือนกันค่ะ
มันเหมือนเป็น pattern เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากการโจมตีทางอากาศที่รัฐฉานเหนือเหมือนกัน แถวเมืองหนองเขียวกองทัพก็เปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งใหญ่ มีการปะทะหนักกับ TNLA เลย
มีอะไรน่าสนใจในปฏิบัติการนี้ไหมครับ
มีรายงานที่น่าสนใจออกมาค่ะว่ากองทัพเมียนมาเขาใช้ทหารเกณฑ์รุ่นใหม่ๆ เป็นหน่วยนำในการบุกเลยนะคะปะทะกันหนักมาก มีการใช้ปืนใหญ่ โดรนสนับสนุนเต็มที่ จนมีรายงานว่ามีศพทหารเกลื่อน แล้วก็มีทหารหนีทัพเยอะมาก ทาง TNLA ถึงกับต้องออกประกาศเตือนภัยทางอากาศให้ประชาชนระวังตัวเลยค่ะ
การเอาทหารเกณฑ์ใหม่มาเป็นแนวหน้านี่ อืม มันก็สะท้อนปัญหาเรื่องกำลังพลของกองทัพเหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วก็สอดคล้องกับข่าวที่ว่ากองทัพกำลังจะเอาระบบดิจิตอลมาใช้ที่เรียกว่า เอ็น เอส ไอ เอ็ม เอส กับ พี เอส เอ็ม เอส
อ๋อ ที่ว่าเป็นระบบติดตามข้อมูลพลเมืองกับจัดการกำลังพล
ใช่ค่ะ คาดกันว่าน่าจะเอามาเพื่อตามจับคนที่หนีทหารเกณฑ์โดยเฉพาะเลย แสดงว่าปัญหากำลังพลนี้น่าจะหนักหนาอยู่เหมือนกัน
ครับ กองทัพก็มีปัญหาภายในของตัวเอง แต่ทีนี้ถ้ามองไปที่ฝ่ายต่อต้านเอง โดยเฉพาะกลุ่มพันธมิตรชาติพันธุ์ใหญ่ ๆ อย่าง เอฟ พี เอ็น ซี ซี หรือชื่อเต็มคือ Federation Political Negotiation and Consultative Committee เนี่ย ก็เหมือนจะมีปัญหาภายในเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เอฟ เอ็น พี ซี ซี นี่ก่อตั้งปี สองพันสิบเจ็ด ถือเป็นพันธมิตรกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่เคยดูแข็งแกร่งที่สุดกลุ่มหนึ่งเลยนะคะ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยมีสัญญาณรอยร้าวชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
รอยร้าวนี่มันมันแสดงออกมายังไงบ้างครับ แบบว่ามีเหตุการณ์อะไรคอนกรีต
ใช่ค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนมองไปในทิศทางนั้นเลย ปัญหาพื้นฐานที่ทำให้ เอฟ พี เอ็น ซี ซี อ่อนแอลงตอนนี้ น่าจะมีอยู่ สอง เรื่องหลักๆ เรื่องแรกเลยก็คือข้อพิพาทเรื่องดินแดนค่ะ
หมายถึงว่าแย่งพื้นที่กันเอง
ประมาณนั้นค่ะ คือหลังปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ที่ฝ่ายต่อต้านยึดพื้นที่ได้เยอะในรัฐฉานเหนืองเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ควบคุมครั้งใหญ่ กลุ่มต่างๆ ทั้ง MNDA TNLA KIA SSPP เอส เอส เอ เอ็น ก็พยายามขยายอิทธิพล หรือรักษาพื้นที่ของตัวเอง มันก็เลยเกิดการทับซ้อน การกระทบกระทั่งกัน แต่ เอส พี เอ็น ซี ซี ที่มี UWSA หรือกลุ่มว้าเป็นผู้นำเนี่ย กลับดูเหมือนจะแก้ปัญหานี้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ หรือไม่อยากแก้
อันนั้นก็เป็นคำถามค่ะ แต่ที่แน่ ๆ คือปัญหามันยังอยู่ แล้วก็ดูจะรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำ ทีนี้ปัจจัยที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คืออิทธิพลจากภายนอก โดยเฉพาะจากจีนค่ะ
อิทธิพลจีนนี่เข้ามาเกี่ยวข้องยังไงครับ จีนเขาสนับสนุน เอฟ พี เอ็น ซี ซี ไม่ใช่เหรอครับ
ค่ะ แต่หลังรัฐประหาร สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย บทบาทจีนดูจะสูงขึ้นมาก มีรายงานว่าจีนกดดันสมาชิกส่วนใหญ่ ไม่ให้ไปร่วมมือกับ NUG หรือรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ ยกเว้น เค ไอ เอ ที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่ากลุ่มอื่น
กดดันไม่ให้ร่วมกับ NUG
ใช่ค่ะ แล้วจีนก็เข้ามาเป็นตัวกลางเจรจาหยุดยิงให้บางกลุ่ม เช่น ไปคุยให้ MNDAA หยุดยิงกับทหารพม่า ซึ่งอันนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้ TNLA ที่รู้สึกว่าตัวเองก็สู้มาเหมือนกัน แต่ทำไม MNDAA ได้ดีลพิเศษ หรือการที่จีนช่วยอำนวยความสะดวกให้ทหารพม่ากลับเข้าเมืองลาเซียวได้ หลังจากการสู้รบหนัก
แล้วเรื่องที่บางกลุ่มใน เอฟ พี เอ็น ซี ซี ไปร่วมเวทีสันติภาพของรัฐบาลทหารล่ะครับ
อันนั้นก็ใช่ค่ะ การที่กลุ่มหลักๆ อย่าง UWSA เอง SSPP หรือ เอ็น ดี เอ เอ ซึ่งเป็นอีกกลุ่มในเครือ ไปร่วมเวทีสันติภาพที่ทหารจัดขึ้นเนี่ย ก็ถูกมองว่าเป็นการเดินตามแนวทางที่จีนอาจจะต้องการ หรืออย่างน้อยก็ไม่ขัดขวางแนวทางของจีนนะคะ
ฟังดูแล้ว UWSA ในฐานะผู้นำ เอฟ พี เอ็น ซี ซี เองก็ดูเหมือนจะเอ่อโอนอ่อนตามแรงกดดันหรือแนวทางของจีนพอสมควรเลยนะครับ อย่างเรื่องจำกัดการค้า MNDA ตอนที่ยังเจรจาไม่ลงตัว พอเจรจาได้ก็เปิดใหม่
ถูกต้องค่ะ แล้วประกอบกับการที่ไม่มีการประชุมสุดยอดผู้นำ เอฟ พี เอ็น ซี ซี เพื่อมาเคลียร์ปัญหาภายในกันอย่างจริงจังมานานแล้ว มันก็ยิ่งทำให้เห็นภาพว่า พันธมิตรกลุ่มนี้กำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าชะงักงัน หรือกำลังอ่อนแอลงอย่างชัดเจน
ครับ สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือ ข้างหนึ่งการสู้รบภาคพื้นดินยังดุเดือด ฝ่ายต่อต้านก็ยังสร้างความเสียหายให้กองทัพได้เรื่อยๆ แต่อีกข้างหนึ่ง แนวร่วมกลุ่มชาติพันธุ์ที่เคยแข็งแกร่งอย่าง เอฟ พี เอ็น ซี ซี ก็กำลังเจอความท้าทายหนักหน่วงจากปัญหาภายใน ทั้งเรื่องเขตแดนและก็อิทธิพลจากภายนอก
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ซ้อนกันอยู่ แล้วก็น่ากังวลทั้งสองด้าน
ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องทิ้งท้ายให้ขบคิดกันก็คือ ถ้า เอฟ พี เอ็น ซี อ่อนแอลงไปจริง ๆ หรือถึงขั้นแตกสลายเนี่ย มันจะส่งผลต่อภาพรวมการต่อสู้ในเมียนมายังไงต่อไป แล้วความขัดแย้งภายในของฝ่ายต่อต้านกันเองแบบนี้ สุดท้ายมันจะกลายเป็นผลดีกับกองทัพเมียนมาในระยะยาวหรือเปล่า แม้ว่าตอนนี้กองทัพจะดูเหมือนกำลังสูญเสียในสนามรบก็ตาม
เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนค่ะ คงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดต่อไปจริง ๆ ค่ะ